บาท
สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับต้นน้ำในช่องต้นน้ำคุง RoV TV วันนี้ผมก็จะมาเดี๋ยวก็จะมาเล่น RoV ให้ดู ตั้งแต่ขอเข้าเกมก่อน จะเล่นโหมดสายปีศาจนะครับ มา3 2 1เริ่มเกมได้แล้วเลย นี่
พี่ เก่งปะ
น่าน้องผมเรียก ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วขออภัยด้วยห้องผมเปิดวิทยุอยู่ครับ
พี่เล่นเสร็จเล่นเกมนี้ปะ
เดี๋ยวค่อย โอเคผมจะเลือกตัวนี้นะ มันฟรีแหละผมจะชอบเล่น
ตัวอะไร มันต้องควายอ่ะ
เดี๋ยวผมว่า
เอาเลย ปล่อย ไม่นานก็ยกตลอดดิ
โอ้โหฟังมาทั้งทีม เหมือนในบ้านอย่างนี้ก็ได้
พี่ฟาร์มด้วย
ไม่เป็นไรครับ โอ้ผมเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันกับ ฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
โอ้โห
ไม่รู้เขาจะชนะไหมครับนะแต่ตอนนี้ทีมผมต้องบอกว่า พรุ่งนี้เขาจะรีแรง เอาดันนี้เขารีแรงเลยอ่ะง่ายๆ มา ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะมันช่วงปีใหม่ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น มา ผมจะเล่นแบบสบายๆนะครับ ชิวๆ
พี่ดูก็คือทหาร พี่ดูดิจ๋า
ฝ่ายศัตรูมีบัตมีไวโอเลตมียอนฝ่ายผมมี วูคองมีฟินิกซ์แล้วก็มีบัตเหมือนกัน แตกต่างกันอยู่แค่2ตัว มาแล้วครับเกิดแล้วครับ
จะไม่พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆ
ลิงออกแล้วเหรอ
และกิจกรรมความเคลื่อนไหวของแกรมมี่โกลด์ได้ก่อนใครที่ YouTube Channel GMM Grammy Gold Official กดเลย
It's over. Time to die.
มันบังกร
โดนแย่งหมดเลยช่างมัน
ว่า
ไม่ฟาร์มแล้ว
เขาโดนยิง พี่ เขาเป็นอะไรอ่ะดูดิพี่ มันก็โดนยิงอ่ะ
หาเจ้าน้ำอยู่
เนี่ย
เออเกือบโดนฆ่านะ มันแรงจัง
วันนี้แขกหมอกเนี่ยหมอกเอื้อเอื้อเอื้อ
นะ เอานี่ไงหมอบแล้วก็ดูหมอบเต็มๆเลยอะ
เลือดจะลดไปเรื่อยๆมา ครับโช อด
ใน Tonnam คุงวะหาไม่เจอ
ไม่มีมานา มา
เราจะตายอยู่แล้ว แกกู สี่
นี่ นี่นี่นี่โอ้โห
จะเป็นรูปหน้าเป็น
อด
รูปหน้าส้มจะเป็นรูปหน้าอะไรอะ
เนี่ยแหละ
ไม่รู้สิ อดอีกครั้งเดียว โอ้อดลาดเพื่อน อาจจะได้ช่วยเหลือมาแทน
พอเล่นปะ
ไม่
อ่ะ บอกว่าไม่เล่นอ่ะ
โดนแย่งฟ้าไปแล้ว ไม่ปล่อยให้หรอก <laughs> พอดีเขาแย่งฟาร์มผม
พี่ซื้อของแบบไหนอ่ะ
ค่อยๆลด ไม่มีซื้อไม่ใช่หรอ
เออทำไม
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ เกือบตายนะท่านผู้ชม
ซื้อของไม่ได้
รอมังกรเกิดและพร้อมบุก เกิดแล้ว นี่ครับผมเริ่มตีมังกรแล้ว เป็นไงล่ะ
นี่ก็ซื้อแล้วนะ
คงไม่พอมั้ง
ตังพอหก
โน
ที่่600 904ที่ไหนอะ
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วย
อะไรอะ
นี่พ่อผมเรียก
อะไรหรอ
โอ้เรียบร้อย
เดี๋ยวดิ
เป็นไงล่ะ อย่าหาว่าผมเก่งนะผมโคตรกากเลยจริงๆอ่ะอู้ กดใจบัก
กากจริงนี่หนาพี่
รอดักนะครับรอดักนะครับ
มันก็ไม่
ที่จะจบแล้วเย้
ออกมาเล่นกันพี่ออกมาถ่ายคลิปวันนี้เลยอะ
โอเค ถ่ายไม่ได้
ถ่ายคลิป
เย้อ่ะวัด กูเขาได้ APP
โชว์โลกเขาดูเลย
ใครชอบคลิปนี้
โอ้ยชูนิ้วกลางกันเลยนะคะ
อย่า มาในที่สุดเราก็เล่นเสร็จแล้วครับ แป๊บเดียวแล้วครับ
ตุ่มเตียม ตุ่มเตียม
มีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วย
ตุ่มตุ่มเตียมตุ่มตุ่มเตียมตุ่มตุ่มเตียม
ผมเดี๋ยวไป 30แล้วนี่ครับแรงผม
ตุ่มเตียม ตุ่มตุ่มตุ่มเตียมตุ่มตุ่มตุ่มเตียมตุ่มเตียมตุ่มเตียม
นะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วย
บ๊ายบาย
และช่วยกด
ที่ชุดกลางเลยนะคะ
และ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัย
แล้ว
อย่าลืมกดติดตามช่องผมให้ได้20 คนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย